สวัสดีครับ สวัสดีครับทุกทุกท่านครับ วันนี้วันที่ 15 พฤษภาคม 2564 นะครับ เดี๋ยววันนี้จะมาให้แนวทางหวยฮานอยนะครับ เป็นการหาทุนนะครับ ไปแทงหวยรัฐบาลพรุ่งนี้กันนะครับ วันนี้เด็ดๆนะครับ 3 ตัวนะครับ ให้ไปเลย 4 หางนะครับ วันนี้ก็จะมี 5 5 1 5 7 5 5 2 1 แล้วก็ 8 2 1 นะครับ ส่วน 2 ตัวนะครับ วันนี้ 2 ตัวจัดชุดให้งามๆเลยนะครับ มี 78 77 21 59 89 นะครับ ลองเอาไปเสี่ยงโชคดูนะครับ 3 ตัวนะครับ 551 575 521 821 2 ตัวนะครับ มี 89 มี 59 มี 21 มี 87 แล้วก็ 77 นะครับ ลองดูนะครับ เอาไปลุ้นกัน ขอให้รวยๆ ปังๆ ทุกคนทุกท่านนะครับ หาทุนไปแทงหวยรัฐบาลวันพรุ่งนี้นะครับ ขอบคุณทุกท่านที่ติดตาม ขอบคุณทุกไลค์ทุกแชร์นะครับ อย่าลืมกดแชร์กดไลค์กันเยอะๆนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจในการคิดหวยทำคลิปต่อๆไปนะครับ ขอให้รวยๆทุกท่านนะครับ แบ่งปันฟรีๆนะครับ ขอให้ทุกท่านโชคดีครับ สวัสดีครับ